เฮ้ย
ไปที่คิวบี้ไหมคะ
เออ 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 อะไรของเด็กนี่วะเนี่ย <laughs> เอาสิที่รัก ฉันฆ่าเธอจากนั้นก็ชวนฉันไปร้านกิวบี้เนี่ยนะ
นะ
งงมันบ้าเลย เฮ้ยพวก
ฮะ
เธออยากลองกินฮอทดอกไหม
ฮะ
คงไม่ต้องหรอกนะ ที่รัก
อืม
เออเธอคงอยากลองสิ่งที่สมบูรณ์นี้สินะ แต่มันมากับหัวของเธอยังไงล่ะ เอ๊ะ
<laughs>
ดอกไม้บนหัวเด็กสาวค่อยๆหายไปอย่างรวดเร็วและเธอยังคงยิ้มให้เขา โอ้ที่รัก ทำไมเธอช่างน่ารักอย่างนี้ น่ารักอะ น่ารัก แล้วดอกไม้มันขึ้นตรงไหนล่ะ มันไม่มีดอกไม้ขึ้นมาที่แขนหรือขาของเธอเลย
เออ นั่นน่ะ อยู่ในที่ที่นายดูไม่ได้เลยนะ
เออ คือ
แซม
มันไม่มีตรงนี้งั้นเหรอที่รัก
แซม
อะไร มันต่ำกว่านี้หรือว่า บางท
ดีอกไม้นั้นน่ะมันบานอยู่ที่รักแร้
ทำไมไม่บอกตั้งแต่แรกเล่า
มันขึ้นตรงรักแร้โอเคไหมมันมากไปแล้วนะนี่คือสาเหตุที่ฉันไม่อยากบอกไงเล่า
อ่า ฉันว่าแล้วว่าเธอต้องทำอะไรแบบนี้
เกรงใจกูบ้าง แซม แซม แซม
อ่าฮะ
นี่นายเป็นอะไรหรือเปล่านะ
เออ ทำไมเธอถามอะไรแบบนั้นล่ะ
คือ
เบล
นายดูไม่โอเคเลย และหน้านายก็แดงไปหมดแล้วด้วย
เออ หน้าฉันมันแสดงอารมณ์ขนาดนี้ใช่เหรอเนี่ย ฉันสบายดีนะ แล้วหน้าฉันก็ไม่ได้แดงสักหน่อยอะ
ตายแต่พวก
แค่ซึม งั้นเหรอ
แน่นอนสิ
แซมอะไรอยู่ในกระเป๋ากางเกงนายน่ะ
เออ เออขยันเฉยๆน่ะ จริงๆนะ จริง เชื่อกูเลย
เอาหน้าแค่ไปบอกเธอซะ
หุบปากนะไอ้วัชพืช
นี่นี่ เออฉันเข้าใจแล้วนี่นายกับ
ก็ได้แค่หุบปากของแกไปละกัน
ฮ่าฮ่าฮ่า
ที่รัก ฉันมีอะไรจะจะบอกเธอเออ
ว่าไงแซม
<laughs> ไม่มีอะไรหรอไม่มีอะไรหรอ โอ้พระเจ้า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 
แซม เฮ้ย ฉันรักนายนะ นี่อะไรของเขาน่ะ
เฮ้ยสุดท้ายก็ทำไม่ได้
นี่นายจริงจังบ้างไม่ได้หรือไงเนี่ย
ก็เธอยิ้มให้ฉันจากนั้นฉันก็คิดอะไรไม่ออกเลยนี่นะ ไว้อะไรแต่ มัสตาร์ดนะผมจะปีทำไมวะเนี่ย
แซ ตอนนี้นายเดทกับใครอยู่หรือเปล่าอ่ะ
ฮึ่มนี่เธอล้อเล่นเหรอที่รัก ชีวิตรักของฉันมันยุ่งเหยิงจะตายไป
ฉันคือความยุ่งเหยิงถ้าอย่างนั้น ฉันขอเป็นชีวิตรักของนายได้หรือเปล่าล่ะ
อืม จะขอคบสินะ ให้ตายสิ นั่นเป็นการขอที่นุ่มนวลมากเลยที่รัก เฮ้ ที่รัก ทำอะไรอยู่นะ คุณบอกเขาว่ากำลังกินป๊อกกี้ แจ๋ว ฉันขอลองหน่อยสิ
อืม
อืม
โอ้ ไม่นะ
ถั่วของเธอนะ มันอร่อยมากเลย ดูเหมือนฉันต้องกลับมาเอาเพิ่มทีหลังแล้วสิ
ไอ้บ้า
เธอกลับมาทำไม ทำไมล่ะ ที่รัก เธอฆ่าทุกคนเลยหรือเปล่า ขอโทษนะ ฉันไม่มีทางเลือก แต่เพื่อฆ่าเธอ หยุด ไม่ใช่อีกรอบสิ อย่ากลับมาอีกนะ ขอร้องละ
ยินดีที่รู้จักจ้า
ฉันไม่ได้อยาก
นี่ไม่ยิ้มให้ฉันหน่อยเหรอ
จะฆ่าเธอนะ
ขอบคุณสำหรับเสื้อโค้ทนะ
เธอทำแบบนี้ไปเพื่ออะไรล่ะ เฟก ไม่นะ
ฉันน่ะ ไม่ใช่ฟิกยายบ้าน่ะมันตายไปแล้ว ชื่อของฉันคือ คาร่า
อืม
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 แซนบอกฉันหน่อยได้ไหมว่าทำไมนายถึงยิ้มตลอดเลยล่ะ
เออ ว้าว เธออยากรู้จริงเหรอ
อืมอืม
ก็ได้
อืม
มันก็แค่เมื่อเธออยู่ในโลกที่มีแรงกดดันอยู่มากๆเนี่ย เธอก็ทำได้แค่ยิ้ม และฉันก็ไม่อยากให้มันเป็นภาระของพาเบลัสด้วย เฮ้ย เธอก็รู้เขามักจะเป็นห่วงเกี่ยวกับคนอื่นตลอด
เออ
เนาะ
คำถามนั้นทำให้เขานึกถึงความทรงจำที่ไม่ดีเหรอ
ชิบหายแล้ว
ไม่นะ ฉันทำอะไรลงไป
ฉันทำอะไรลงไปแต่สาเหตุที่ฉันยิ้มน่ะ มันเปลี่ยนไปแล้วนะ
ฮะ
แต่มันเพราะเธออยู่ตรงนี้ไงล่ะเนาะ
ฮะ
เธอให้ความสงบสุขกับเรา ขอบคุณนะฟิก
อืม
ครับผมก็จบไปกับอีกหนึ่งคลิปนะครับผม ซึ่งเป็นคลิปจากโลก FlowerFell นะครับผม ซึ่งคลิปนี้ก็เป็นคลิปฉลองนะจ๊ะ ฉลองอะไรก็ไม่รู้สินะ คิดหาเอาเองนะจ๊ะ <laughs> ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กันด้วยนะครับผม ใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ก็กดกันด้วยนะครับผม อย่าแล้วก็ใครที่กดแล้วก็อย่าเพิ่งกดเลิกติดตามนะครับผม <laughs> กดติดตามกันด้วยนะ อย่าเลิกติดตามกันนะครับ ช่วยอยู่กับผมไปให้นานๆนะผมท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับว่าคลิปหน้าจะเป็นอะไรนะฮะ คลิปหน้าเราอาจจะมีผู้หญิงมาร่วมพากย์กับเราก็ได้นะ อย่างนั้นก็จะดีใจมากนะ <laughs> ทำผมคนเดียวมันไม่ไหวจริงๆนะฮะ ใช้โปรแกรมช่วยสุดชีวิตแล้ว แต่เสียงก็ยังออกเป็นเกย์อยู่ดีนะฮะ ครับผมก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ อย่าลืมครับกด subscribe กันด้วยนะครับผมกดติดตามดูผลงานคลิปใหม่ๆของผมได้ก่อนใครด้วยการกด subscribe โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าชอบคลิปนี้กดไลค์กันด้วยนะจ๊ะแนะนำกดเลยกด subscribe ด้วยกดกด now กดอันนี้กดหรือยังกดแล้วใช่ไหมกดยังกดยัง กดสิ กดโอเคกดไปยังไปไปไปแล้วละโอเคบ๊ายบายครับเจอกันใหม่ครับคลิปหน้าครับบาย เจอกันจ้า